ขอความเจริญในธรรมเจริญในใจจงมีแก่เราท่านทั้งหลายที่มาร่วมกัน ฟังธรรมเนาะวันนี้ก็จะเทศถึงอริยสัจสี่ มรรคมีองค์แปดนั่นเอง โยมพี่สุขิตาท่านก็อยากให้อธิบายเรื่องอริยสัจสี่ เรื่องมรรคมีองค์แปดที่เราทั้งหลายต้องเจริญบ่อยๆถ้าเราเจริญบ่อยๆก็เป็นทางแห่งมรรคผลพระนิพพานนั่นเอง มรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็จะเกิดขึ้นนั่นเอง พระพุทธเจ้าถึงท่านได้ตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นข้อแรกเรื่องทุกข์นั่นเอง ตอนที่ท่านเป็นพระโพธิสัตว์ท่านยังไม่ได้ ตรัสรู้หรือว่ารู้แจ้งซึ่งทุกข์จริงๆนั่นเองท่านเลยไม่รู้เหตุให้เกิดทุกข์ รู้มากแต่รู้บ้างแต่ไม่ได้รู้หมดนั่นเองท่านว่าพอรู้พอประพฤติบัติไปสร้างบุญกุศลบารมีทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีไปเรื่อยๆท่านก็ยังไม่รู้จักเหตุ แจ่มแจ้งหรือละไม่ละเหตุให้หมดสิ้นนั่นเองนี่แหละท่านเลย บอกว่าทุกข์นี้กำหนดรู้สมุทัยสิ่งที่ก่อทุกข์ก็เพียรละ มรรคก็ควรเจริญนิโรธต้องทำให้แจ้ง ซึ่งจิตใจที่แจ้งอยู่แล้วนั่นเอง พระอริยเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านแจ่มแจ้งแล้วแต่เราท่านทั้งหลายยังไม่แจ่มแจ้งซึ่ง ธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเราก็ต้องมาศึกษาเรื่องทุกข์นั่นเองทุกทางกายบ้าง ในการดำรงเลี้ยงชีวิตอยู่ไปวันๆนั่นเองทางกายเราก็ต้องบำบัดกันไป ทางจิตใจเราก็ต้อง ละสิ่งที่มันรักโลภโกรธหลงออกไปสิ่งที่มันก่อทุกข์นั่นเองนี่นะทุกทางกายก็มี ทุกทางจิตใจก็มีนั่นเองทุกในสิ่งที่มีวัตถุครองบ้าง ไม่มีวัตถุครองบ้างเราก็ยึดถือมั่นถือมั่นมากไปมันก็ทำให้เราไม่นึกถึงจิตใจเป็นหลักนั่นเองพระพุทธเจ้าท่านถึงให้เรากำหนดรู้ไม่ใช่กำหนดหลงถ้าเรากำหนดหลงเราหลงรักหลงโกรธหลงโลภหลงหลงไปเรื่อยๆมันก็หาที่จิต จบสิ้นของวัฏฏะสงสารไม่ได้นั่นเองนี่แหละพุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องทุกข์ทุกทางกายบ้างทุกทางใจบ้างทุกทาง หมู่พวกหมู่เพื่อนเพื่อนไม่ได้ดังใจบ้างญาติโยมไม่ได้ดังใจบ้างมันก็เป็นธรรมดานั่นเองคนรักก็มีคนชังก็มีนั่นเองคนรักคนชังช่างเถิดใครเชิดใครชูช่างเขาใครเบื่อใครบ่นทนเอานั่นเองถ้าใจเราร่มเย็นด้วยศีลด้วยธรรมก็เป็นพอนั่นเองเราก็เพียรละสมุทัยสิ่งที่จะก่อให้เกิดทุกข์นั่นเอง อะไรคือความรักแบบยึดมั่นถือมั่น ความโลภไม่รู้จะพอความโกรธแล้วความหลงนั่นเองสี่อย่างนี้แหละทำให้ เราทั้งหลายตกจมไปสู่ก้อนทุกข์ก้อนยากก้อนลำบากในขันธ์ห้าขันธ์ในขันธ์สี่ขันธ์ในขันธ์หนึ่งขันธ์นั่นเองในภพน้อย